มาดูกันนะครับว่าทำไมการสร้างบ้านถึงต้องเลือกบริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นมืออาชีพ การสร้างบ้านก็เหมือนการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างหนึ่ง นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ก็ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับบ้านของเราอีกด้วย เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งบประมาณบานปลายนะครับ วัสดุไม่ได้มาตรฐาน หรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาทิ้งงานกลางคัน ซึ่งสร้างความปวดหัวให้กับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมาก มาดูกันนะครับว่าทำไมการสร้างบ้านถึงต้องเลือกบริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นมืออาชีพ บริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ จะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่ต้องกังวลเรื่องจะหนีงานหรือทิ้งงานกลางคัน และที่สำคัญลูกค้ายังได้รับความสะดวกสบาย สามารถติดต่อในสาขาที่สะดวกหรือใกล้บ้าน การให้บริการและให้คำปรึกษาจะให้บริการลูกค้าอย่างครบวงจร ทั้งการติดต่อหน่วยงานราชการอาทิเช่น การยื่นขออนุญาตปลูกสร้าง การขอเลขที่บ้าน การขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า มิเตอร์ประปา รวมทั้งการให้บริการติดต่อขอสินเชื่อสถาบันการเงิน มีแบบบ้านให้เลือกพร้อมออกแบบบ้านใหม่ให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ บริษัทจะมีแบบบ้านให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคา ซึ่งหากยังไม่ตรงตามความต้องการของลูกค้า สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มลดเพื่อให้ได้ตรงตามความต้องการ หรือหากยังไม่ตรงตามความต้องการ สามารถออกแบบบ้านใหม่โดยทีมสถาปนิกเพื่อให้ลูกค้าได้แบบบ้านที่ตรงตามความต้องการมากที่สุด ผลงานได้ตรงตามมาตรฐาน เพื่อให้บ้านทุกหลังมีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน บริษัทรับสร้างบ้านจะมีการควบคุมการก่อสร้างทุกขั้นตอนโดยผู้ชำนาญการ นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบงวดงานก่อนส่งมอบเพื่อยืนยันในคุณภาพ และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าอีกด้วย บริษัทรับสร้างบ้านจะให้ความสำคัญในการคัดสรรเลือกวัสดุอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เหมาะสมกับงบประมาณ และตรงตามความต้องการ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นบ้านประหยัดพลังงานที่ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณอีกด้วย งบประมาณไม่บานปลาย การใช้บริการกับบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ ค่าก่อสร้างจะไม่มีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลง เนื่องจากค่าก่อสร้างถูกกำหนดไว้ชัดเจนตามสัญญาแล้ว ถึงแม้ค่าวัสดุจะปรับเพิ่มขึ้นภายหลังก็ตาม ทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เพราะการสร้างบ้านที่มีคุณภาพนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากวัสดุคุณภาพอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะต้องมีส่วนร่วมของทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เริ่มจากทีมงานขาย สถาปนิก วิศวกร ผู้ควบคุมงาน ทีมผู้รับเหมา และทีมช่าง เพื่อให้บ้านทุกหลังมีคุณภาพและมีความมั่นคงแข็งแรง การตรวจสอบคุณภาพงวดงาน ในการก่อสร้างทุกขั้นตอนจะมีการตรวจเช็คคุณภาพที่มีมากกว่า ห้าร้อย รายการ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าบ้านทุกหลังจะต้องถูกต้องตรงตามมาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย มีสัญญาที่ชัดเจน บริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ จะมีการทำสัญญาเพื่อเป็นหลักประกันว่าลูกค้า จะได้รับบ้านตรงตามสัญญา เพื่อเป็นไปตามขั้นตอนและสอดคล้องกับระยะเวลาในการอยู่อาศัย และสุดท้ายการบริการหลังการขาย พร้อมการรับประกันผลงาน เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้า หากมีปัญหาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังพร้อมรับประกันโครงสร้างหลัก ยี่สิบ ปี และงานทั่วไปอีก หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อการันตีคุณภาพผลงานอีกด้วยครับ สำหรับ อี พี ต่อไปมาดูกันว่าบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพ จะสร้างบ้านประหยัดพลังงาน หรือใช้วัสดุแบบไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ